สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้มงคลเพื่อเสริมดวงเรียกทรัพย์ซึ่งในวันนี้ได้คัดเลือกต้นไม้มาทั้งหมดสิบต้นด้วยกันนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับไม้มงคลที่ปลูกไว้เสริมดวงเรียกทรัพย์นะครับทั้งสิบต้นที่คัดสรรมาให้ทุกท่านได้ดูกันในวันนี้นะครับลำดับที่หนึ่งก็คือต้นใบเงินนะครับหรือว่าต้นไม้สวรรค์นะครับเป็นต้นไม้ที่มีความหมายดีหมายถึงการมีโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จที่นำมาสู่คนในบ้านอีกทั้งยังเสริมฮวงจุ้ยเชื่อกันว่าใบไม้มีลักษณะกลมมนของต้นใบเงินนั้นสื่อถึงเงินทองและสร้างพลังด้านบวกให้เกิดขึ้นภายในบ้านลำดับที่สองก็คือต้นวาสนานะครับเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณเพราะชื่อวาสนาเป็นชื่อที่เป็นมงคลเชื่อกันว่าถ้าใครปลูกต้นวาสนาไว้ในบ้านแล้วจะทำให้คนในบ้านโชคดีสมปรารถนาในสิ่งที่หวังทุกประการนะครับลักษณะของต้นวาสนาก็มีใบเรียวยาวขาวอมเหลืองนะครับดอกของต้นวาสนาจะมีสีขาวจนไปถึงสีชมพูมีกลิ่นหอมลำดับต่อมาก็คือต้นสุภโชคนิยมปลูกในไม้กระถางทำเป็นไม้แคระเชื่อกันว่าต้นสุภโชคถือว่าเป็นไม้ดูดเงินดูดทองดูดทรัพย์เข้าที่ทำงานเข้าบ้านถ้าปลูกไว้จะช่วยให้มีความมั่นคงร่ำรวยนั่นเองนะครับลำดับที่สี่ก็คือว่านเศรษฐีเรือนในจุดเด่นของว่านเศรษฐีเรือนในก็คือจะมีใบเรียวยาวมีขอบสีเขียวตรงกลางจะเป็นสีขาวรดน้ำเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็สามารถที่จะทำให้ต้นเศรษฐีเรือนในเจริญงอกงามได้นะครับเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำชอบแสงลำไรป้องกันอันตรายและเป็นว่านใช้เสี่ยงทายเรื่องโชคลาภได้ลำดับที่ห้าต้นกวักมรกตเพราะโบราณเชื่อว่ากวักมรกตเป็นไม้ประดับที่เป็นสิริมงคลนอกจากจะเป็นไม้เสี่ยงทายหากปลูกจนกวักมรกตนั้นออกดอกที่สวยงามแล้วเจ้าของมักจะมีโชคลาภนอกจากนั้นยังเชื่อว่าผู้ปลูกจะมีโชคสมปรารถนาในสิ่งที่หวังลำดับที่หกต้นกวนอิมมีชื่อใกล้เคียงกับเทพเจ้ากวนอิมจึงเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่คนนิยมปลูกในบ้านเพราะเชื่อกันว่าจะส่งเสริมให้ฐานะดีเป็นสิริมงคลกับคนในบ้านต้นไม้มงคลลำดับที่เจ็ดคือว่านรวยล้นฟ้าเป็นพืชที่มีดอกสีเขียวออกดอกเป็นช่อปัจจุบันมีการพัฒนาสายพันธุ์จนมีหลายรูปแบบคนไทยเชื่อกันว่าเป็นไม้มงคลเสริมดวงเสริมโชคลาภในเรื่องต่างๆจึงตั้งชื่อไปในทางที่สื่อความหมายถึงโชคลาภเช่นบัลลังก์ทองเศรษฐีกวักมหาเสน่ห์เฮงเฮงเฮงโพมหามงคลหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้นรวยล้นฟ้าเชื่อกันว่าถ้าปลูกประดับไว้ในบ้านแล้วจะส่งเสริมความเป็นสิริมงคลและความเป็นโชคลาภกับผู้ปลูกลำดับที่แปดว่านรวยไม่เลิกเป็นไม้อวบน้ำตระกูลเดียวกับตะบองเพชรมีลักษณะใบจะนิ่มเป็นยางด้านบนจะมีจุดเขียวเข้มอยู่ทั่วบริเวณใบเป็นพืชที่ไม่ชอบแสงแดดมากชอบแสงลำไรรดน้ำเพียงวันละหนึ่งครั้งมีความเชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนี้ว่าถ้าใครปลูกแล้วจะทำให้รวยไปตลอดรวยไม่เลิกเหมือนกับชื่อว่านรวยไม่เลิกถ้าเลี้ยงดูเป็นอย่างดีก็จะออกดอกช่วงนั้นจะมีโชคลาภเข้ามาลำดับที่เก้าของไม้มงคลที่นิยมปลูกกันก็คือต้นเงินไหลมาต้นเงินไหลมานั้นเป็นไม้เลื้อยมีเถายาวลำต้นมีสีเขียวเกลี้ยงใบจะเป็นแฉกทางด้านโคนใบคล้ายๆกับใบโพปลายใบจะเรียวพื้นใบเป็นสีเขียวปนเหลืองไม้มงคลชนิดนี้มีชื่อเสียงเรียงนามเป็นมงคลการปลูกต้นเงินไหลมานี้จะทำให้เงินทองไหลเข้ามาในบ้านที่พักอาศัยไม่ขาดสายเหมือนกับชื่อต้นเงินไหลมา ลำดับที่สิบก็คือต้นนางกวักต้นนางกวักนั้นคนโบราณเชื่อว่าช่วยส่งเสริมทรัพย์สินให้ร่ำรวยช่วยกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภเข้ามาในบ้านที่อยู่อาศัยหากปลูกต้นนางกวักไว้คนที่ปลูกนั้นก็จะอายุยืนไปด้วยการดูแลต้นนางกวักก็ไม่ได้ยุ่งยากเพราะว่าต้นนางกวักนั้นไม่ชอบความเย็นชอบแสงแดดลำไรชอบความชื้นแฉะสูงแต่ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยนอกจากนั้นยังสามารถที่จะแตกหน่อเพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆครับนี่ก็คือไม้มงคลทั้งสิบนะครับที่ได้คัดสรรมานะครับสำหรับผู้ที่ต้องการปลูกไม้มงคลเสริมดวงเรียกทรัพย์มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงมาสู่ครอบครัวนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ